ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับ พี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มานะครับพี่ 094 7570 556 add ไลน์เบอร์นี้เลยครับพี่ พระขุนแผนผงน้ำมันพี่หลวงพ่อกลวยครับ ต่างเป็นพระแม่ธรณีมวยผม สวยครับพี่ เจ้าเสน่ห์น้ำเมตตาครับ600 บาทจ้ะพี่600พระขุนแผนแขนอ่อน แบกแรงงานเลยพี่ กระเบื้องเคลือบ กรุวัดใหญ่ชัยมงคล600 บาท เขาว่าเหรียญที่หายากยิ่งกว่าเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคะ ก็เหรียญ ใบโพหลวงพ่อเพชรนี่แหละพี่ สร้างน้อยหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะ พ่อเงินวัดบางคัดปลุกเสกเนี่ยพี่ นี่หล่อโบราณนะสวยเก่า พายเงินขึ้นเต็มเลย สวยมากเลยจ้ะ เอา600บาทนะจ๊ะ ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาครับพี่ มีมีดด้ามงาพี่ นี่ครับ หลวงพ่อเดิม โคตรเก่าเลยพี่1,500 1,500 บาทมีดปากกา หลวงพ่อเดิมครับ มีดปากกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับด้ามงาครับพี่ 1,500 บาท พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาได้เลยนะ นี่ อ้วนตึบ อ้วนตึบ จับกระเช้าเงินด้วยพี่ เสือพระเดิม อ้วนตึบ งาแก่เนี่ยฮะ เสือพ่อเดิม อ้วนตึบเลยงาแกะ จับเงิน เอา700พอเนี้ยอยากขายเหลือตัวเดียวเนี้ย700ท้าวเวสสุวรรณพี่ปู่บุญ เสือพระเล่าเนี่ยฮะผงยาจินดามณี เอา700ปลายทางบอก50 บาทนะ ดูครับทุกรายการเลยพี่ นี่พี่ พิมพ์ขี้ตา สวยปังสวยปังสร้อยสังวานสวยปึ๊กปึ๊ก โคตรเก่าเลยสวยมากครับพี่ ฝากส่งประกวดได้องค์นี้โคตรสวยเลย องค์นี้1,000 บาท หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา สร้อยสังวาน2 เส้น โคตรสวยและสวยเชฟเป็นโลกเลยพี่ 1,000 บาท กุมารดุดลกพี่ ต่อโบราณสายใต้ เอา500แล้วกันเพิ่งได้มาใหม่ มา3 ตัวหมอบ้านเขามาได้3 ตน เอา500ปลายทางบอก50 บาทนะ พระวัดหน้าลิง โคตรเก่าเลย หลวงพ่อวัดหน้าลิงครับพี่ใส่เขาอ้อ สายใต้600 บาท เนี่ยพี่นี้สมกระลอกกระแตพี่ เนื้อชินเงินพี่พระกุเมืองลพบุรี โคตรสวยเลยเก่าปึ๊กสวยปาก เอา600พอ ชิ้นเงินระเบิดระเบิดแบบนี้โคตรสวยเลยพี่ ราคานี้เอาไปต่อมีกำไรแน่ๆมีกำไรเห็น แล้วก็มีซ่องหมูป่า ซ่องหมูป่าพี่ เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ สายเหนียว เหนียวดีนักแลเลยพี่700 700พี่เหรียญล้อเหรียญสมเด็จพ่อร5เนื้อเงินยังเหลือ2 เหรียญเนี่ย 1,000นี่เหรียญปากห่อ ขอไปแบบเนี้ย เหรียญเงินนะ 1,000 บาท แล้วก็เหรียญนี้ เหรียญวชิราลงกรณ์แบบนี้ครับหลังตาคดเหรียญเงินครับ 1,000 บาท วันนี้อยากขาย เดี๋ยวหลวงปู่สุขครับเลี่ยมเงิน วัดปากคลองมะขามเท่าเลี่ยมเงิน เอา 1,000 บาท 1,000 บาทชอบโทรชอบ add ไลน์จ้ะ มาครับพี่นี้ผมอยากขายหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ สภาพผ่านการใช้มานะพี่พระสวย เก่าต้องเก่าขนาดไหนถึงได้สึกขนาดเนี้ย 1,000 บาท 1,000 บาทจ้ะ หลวงพ่อจงพี่น่าเก็บรุ่นแรกเนี่ยพระเก่าปึ๊กเลยถึงยุคโลหะนี่โอ้โหพี่เอ้ยเนื้อเขียวอมเหลืองเนี่ย จากจงคงอีสวย สวยมากนะครับสวยเอา1,000พี่ 1,000 โอ้นี่ยุคต้นๆเลยพี่ 1,000 บาท ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาได้ ทุนน้อยท่านจะมา ท่านจะมา สองหน้าเลยครับ หล่อโบราณครับโคตรสวยแล้วเอา600พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มานะครับ ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า600ใบเสมาพระพุทธชินราชเนื้อชินเงินพิมพ์ฐานเตี้ยกุวัดพระศรี รัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลกสวยครับ ระเบิดแบบนี้สวยมาก เอา600หลวงพ่อพระใส ตาตูดมีโค้ดตอกหลวงพ่อพระใสแบบนี้ครับ เอา600กัน600 600ครับ ไม่รู้รุ่นไหนนะ นี่พระพิฆเนศนี่สายใต้ ทองแดงเถื่อนโคตรสวยเลยเก่าด้วย สวย เอา600ชอบโทรชอบอะไรนะจ๊ะ เขี้ยวเสือพ่อปาน เก่าปึ๊กเลย เอา600ครับ พระพิฆเนศเขาแกะ เขาอ้อครับพี่อาจารย์ทองเท่า และล่างพระปิดตาแกะมือ ตัวนี้ 1,000 บาทครับพี่องค์นี้ 1,000 บาท สวย สวยมากครับพี่ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทพี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มานะ พระล่วงลางปืน น้ำทองเก่ามา700พระหูยานลพบุรีครับพี่เนื้อชินสนิมแดง สนิมแดงนะพี่ เอา600พี่ เบี้ยแก้ ปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง แดงๆเก่าๆเนี่ยเอา1,000เบี้ยแก้อันนี้ไม่มีห่วง 1,000 บาทปู่เอี่ยมวัดหนัง อันนี้หลวงปู่รอดวัดในโรงนี่คนละลายนะคนละลายนะพี่ นี่ปู่รอดวัดในโรง โคตรสวยเลยทั้งคู่เลย 1,000 บาท 1,000 บาท เก่าๆปึ๊กๆเลยรักแดงๆพี่ 1,000 บาทดันนั่นๆ 1,000 บาทชอบโทรชอบ add ไลน์นะจ๊ะ เหรียญ73หลวงพ่อแช่มวัดฉลองสภาพใช้ นี่สภาพใช้แบบนี้พี่ ข้างตัดเลื่อยนะ นี่ข้างตัดเลื่อย น่าใช้พี่ เล่นกันแพงนะพื้นที่อ่ะหลวงพ่อแช่มวัดฉลองสภาพนี้ก็หลายพันเนี่ยเขาเล่นกันนะ แต่ผมขาย1,000 เดียวพี่แท้ดูง่ายสบายตา ข้างเลื่อยนะ สภาพแบบเนี้ยเอา1,000 เดียวพอแช่มวัดฉลองหายากนะพี่ หายากนะ แต่ไลฟ์มาเพิ่งจะได้มาเนี่ย ต่อ พี่พระกิ่งสามกษัตริย์วัดบวร มีโค้ดตอกเนี่ยสอเสือให้ไหม วัดบวรพี่ สามกษัตริย์สวยเนี่ย อ้วนตึบเลย วัดบวรพี่ สามกษัตริย์ สวยสุดๆกินดังก็เพราะ ผมเอา700พี่กิ่งวัดประวรสวยมากสามกษัตริย์700 700 บาทจ้าชอบโทรชอบ add ไลน์มานะ นี่พี่ครับ นี่เลี่ยมเงินนะนี่ชิ้นเขียว ชิ้นเขียวข้างพี่ข้างเขาจะมีรอยบิ่นนะแต่ว่ารอยซ่อมมาซ่อมเก่า โหพี่นี่จับเงินนะพี่นะเงินเนี่ย จับเงิน พี่เห็นรอยไหม เนี่ย เห็นไหม นี่รอย แต่เขาก็อยู่เดิมๆเลยนะ ดูครับรอยซ่อม ครบชิ้นส่วน ผ้าชิ้นเขียวแท้ นี่ส่งประกวดงานประกวดสนามใหญ่ได้หมด แท้ทุกพื้นที่ ชิ้นเขียวใสเหนียวคงกระพัน จับเงินนี่เงินนะพี่นะเงินนั้นเต็มเลย นะพี่เอา800แล้วกัน800สายเหนียว สายเหนียว สายเหนียวคงกระพันแท้800 <laughs> อยากขาย ชิ้นเขียวนะ ชิ้นเขียวนะพี่ ปู่บุญครับเอา600หรือสีปู่บุญ600ชอบโทรชอบ add ไลน์มานะจ๊ะ จะชอบอะไรก็โทรมานะจ๊ะ อินโดจีนพี่สภาพใช้โคตรเก่าเลย พระพุทธชินราชอินโดจีน เก่าแบบเนี้ย1,000 เดียว 1,000 บาท 1,000 บาท 1,000 บาทจ้ะพี่ ชอบโทรชอบ add ไลน์มานะ นี่พี่พระปิดตาวัดนางสาวพ่อแก้วปลุกเสกโคตรเก่าเลยพี่1,000 เดียว 1,000 เดียวจ้ะ 1,000 บาทน่าใช้น่าใช้ น่าใช้ที่สุดพี่ นี่ครับกูฮอตพี่เพิ่งได้มาใหม่นะองค์ที่แล้วขายไปแล้วนะ เนี่ยเอา900เอา900แล้วกัน1,000ไม่ขายเอา900ได้มาใหม่เอา900เลขมงคลละเช้าเนี้ย เอา900ของใหม่เพิ่งได้มา เท่าไหร่ก็ไม่พอขาย แต่ก็ไม่ได้เหมือนแล้วเนี่ย900ชอบโทรมาชอบ add ไลน์มานะจ๊ะ ชอบโทรมาชอบ add ไลน์มานะ นี่เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น3พี่ เลี่ยมเงิน พระคตเต็มด้วยสวย เนื้อทองแดงครับโอ้โหพี่ดู รุ่น3 1,000 บาท 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทนะจ๊ะ พี่มา บุทอง บุทอง บุหนังบุทองครับพี่ 1,500 EP นี้กราบสวัสดีนะครับพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ